สวัสดีครับ กระผมซินแสหมิงนะครับ หรืออาจารย์พงศ์สดายุนาคทอง ที่ปรึกษาในด้านศาสตร์แห่งฮวงจุ้ยโหงวเฮ้ง Astrology อิทธิพลของดวงดาว อิทธิพลของตัวเลข แล้วก็เรื่องของศาสตร์แห่งลายเซ็นนะครับ หรือ Signature นั่นเอง ก็กลับมาพบกับเพื่อนๆแฟนเพจแฟน YouTube ที่น่ารักของผมทุกท่านอีกแล้ว นะครับ ในครั้งนี้นะครับผมจะมาพูดถึง เรื่องราวที่หลายท่านถามกันมาอย่างมากมายนะครับ ในช่วง สองสาม อาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ ถามกันมาจาก YouTube ของซินแสหมิง แล้วก็ถามกันมาจากเพจของซินแสหมิงเนี่ยนะครับว่า เอ่อทำไมในช่วงเวลาตรงนี้นะครับเอ่อ ดาราศิลปินนักร้องนักแสดงนะครับ ได้เสียชีวิตกันลงไปหลายๆท่านติดๆกัน ซึ่งถ้านับดีๆเนี่ยประมาณเจ็ดท่านเข้าไปแล้วนะครับ ในช่วงเพียงวีคสองวีคอาทิตย์สองอาทิตย์เท่านั้นเอง นะครับ ผมจึง มาไขข้อข้องใจให้กับหลายๆท่านที่ถามกันมานะครับว่า ด้วยเหตุผลกลไกแห่ง Astrology หรือโหราศาสตร์นั้นอธิบายอย่างไรนะครับถึง การเสียชีวิตของดารานักร้องนักแสดงที่เป็น ที่ชื่นชอบของหลายๆท่านได้เสียชีวิตลง อธิบายอย่างนี้ครับ ด้วยกฎเกณฑ์แห่ง Astrology นั้นดาวราหูนะครับถือเป็น ดาวใหญ่ดวงหนึ่งทีเดียว นะครับที่สถิตอยู่ณราศีสิงห์ ซึ่งราศีสิงห์เนี่ยเจ้าเรือนเป็นดาวอาทิตย์ นะครับและตอนนี้นะครับดาวราหูอ่ะผมอธิบายให้ฟังตรงนี้ก่อน ดาวในแต่ละดวงเนี่ยนะครับมันจะมีการโคจรของมันใช้เวลาต่างกัน ดาวส่วนใหญ่จะโคจรแบบทวนเข็มนาฬิกานะครับดูให้ดีนะครับดาวส่วนใหญ่จะมีการโคจรแบบทวนเข็มนาฬิกา จะมีแต่ดาวราหูและดาวเกตเท่านั้นที่โคจรตามเข็มนาฬิกา และตอนนี้ดาวราหูสถิตอยู่ณราศีสิงห์ และตอนนี้เช่นกันมีองศาอยู่เพียงหนึ่งองศาสิบเจ็ดลิบดาเท่านั้น พูดง่ายๆก็คือดาวราหูกำลัง ดับแหละครับกำลังจะโยกย้ายราศีดาวราหูจะย้ายราศีอีกครั้งหนึ่งในช่วงประมาณวันที่ห้าสิงหาคมสองห้าหกศูนย์อีกไม่นานนี้นะครับ ซึ่งณตอนนี้ถือว่าดาวราหูเนี่ยมีองศาที่อ่อนที่สุด ในบรรดาดาวทั้งหมดสิบดวง นะครับยกตัวอย่างเช่นตอนนี้ดาวอาทิตย์ก็ โอ้โหองศายี่สิบห้าองศาสี่ลิบดาคือจะสามสิบองศาอยู่แล้วนะครับ ดาวอังคารก็ปาเข้าไปตั้งยี่สิบเก้าลิบเอ่อองศาห้าสิบสองลิบดาจะสามสิบองศาอยู่แล้ว หรือแม้แต่ดาว พฤหัสก็มีองศาที่ยี่สิบเอ็ดองศาสามสิบแปดลิบดา มาดูดาวเสาร์นะครับมีองศาที่ยี่สิบสี่องศาสิบหกลิบดานะครับผมจำได้หมดแหละนะครับส่วนดาวราหูตอนนี้มีองศาเพียงหนึ่งองศาสิบเจ็ดลิบดาเท่านั้นซึ่งองศานี้อ่อนกำลังมากๆ จึงสามารถตั้งข้อสังเกตได้ตรงนี้ครับเพราะว่าดาวราหูเนี่ยใช้แทนความหมายของคนที่อยู่ในวงการบันเทิง อาชีพดารานักร้อง นักแสดง นะครับคือพูดให้ฟังตรงนี้เนี่ยกำลังจะบอกว่าถ้าเราตั้งข้อสังเกตกันในเรื่องขององศาดาวเนี่ยก็ถือว่าดาวราหูตรงนี้องศามันค่อนข้างที่จะบอด คือกำลังจะดับสนิทนะฮะมีจะย้ายราศีแล้วอ่ะคือมันมันสุกงอมเต็มที่แล้วอ่ะนะครับมันหนึ่งองศาเท่านั้นเองนะครับในสามสิบองศานี่คือหนึ่งองศานี่คือองศานี่ถอยมาถือว่าน้อยมากๆนะครับ ด้วยเหตุผลกลไกแห่ง astrology หรือโหราศาสตร์ตรงนี้จึงอธิบายว่า ดาวราหูที่มีองศาเพียงหนึ่งองศาสิบเจ็ดลิบดาเท่านั้นเองแล้วก็ไปอยู่ในเรือนของดาวอาทิตย์ซึ่งปัจจุบันนี้องศายี่สิบห้าองศาสี่ลิบดา องศาแรงมากดาวราหูจึงอยู่ในสภาวะที่มันดับ <coughs> นี่นี่แหละครับคือจะเป็นข้อสังเกตว่า เมื่อดาวราหูมันองศาประมาณนี้นะครับมันจึงเป็นที่มาของคำอธิบายว่า คนที่อยู่ในอาชีพดังกล่าวที่สัมพันธ์กับดาวราหูก็ หลายท่านหลายท่านก็ได้ เสียชีวิตลงไปซึ่งกระผม ซินแสหมิงหรืออาจารย์พงศ์สดายุนาคทองก็ ขอ แสดงความเสียใจและก็ขอคารวะแด่ผลงาน ของ ทุกท่านนะครับที่ฝากความสุขฝากรอยยิ้มให้กับ แฟนๆที่ได้ติดตามท่านเสมอมานะครับแต่นี่คือวันนี้ผมมาอธิบายด้วยกลไกแห่ง Astrology ให้ฟังเพราะหลายท่านอยากจะรู้ว่าเอ๊ะมันเป็นการตั้งข้อสังเกตที่ที่สังเกตได้ชัดเจนนะครับว่าทำไมถึง เอ่อเสียชีวิตลงไปหลายท่านทีเดียวคือจริงๆแล้วเรื่องเกิดแก่เจ็บตายมันเป็นเรื่องปกติธรรมดาของมนุษย์เราเนี่ยนะครับแต่ที่มาตั้งข้อสังเกตเพราะว่าเอ๊ะช่วงนี้ทำไมเอ่อถึงเสียชีวิตกันถี่หลายท่านอะไรประมาณนี้นะครับ ส่วนใครที่เอ่อไม่ค่อยสบายใจนักนะครับในช่วงเวลาตรงนี้นะครับ ว่ากลัวเอ๊ะดาวราหูจะส่งผลกับเราหรือเปล่านาะหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับวิธีง่ายๆนะครับผมซินแสหมิงมาแนะนำท่านแบบง่ายๆเลยวันนี้นะครับ ท่านหาเวลานะครับไป ต้อยโลงศพนะครับไปทำบุญทำบุญซื้อโลงศพก็ได้ไปเติมน้ำมันตะเกียงไปทำบุญซื้อซื้อโลงศพตามมูลนิธินะครับโอ้มีหลายมูลนิธิที่ ที่เอ่อเราสามารถที่จะไปใช้บริการไปต้อยโลงศพไปซื้อโลงศพได้สิ่งเหล่านี้นะครับถือกันมาตั้งแต่โบราณโบราณว่าเป็นการเอ่อ ทำบุญที่ส่งผลดีกับชะตาชีวิตของ ทุกๆคนนะครับอย่างน้อยที่สุดเนี่ยเราได้ ซื้อโลงศพคือพูดง่ายคือได้บริจาคสิ่งที่เป็นประโยชน์ที่คนอื่นได้นำไปใช้ คนอื่นได้นำไปใช้มันก็ถือว่าเป็นบุญเป็นอะไรที่ดีสำหรับเราแล้วก็ถือว่าเคล็ดตั้งแต่โบราณถือว่าเป็นการทำให้เราเสริมชะตาตัวเราเองด้วยนะครับนะครับก็มีเวลาก็หาเวลาไปทำกัน ตามที่ผมแนะนำนะครับถือว่าดีมากๆทีเดียวและก็นี่ก็คือเอ่อผมมาอธิบายให้ฟังนะครับถึงกฎเกณฑ์แห่ง astrology นะครับที่มีการโคจรถึงดวงดาวต่างๆและว่าทำไมถึงกระทบกับอาชีพต่างๆนะครับก็ ขอให้เพื่อนๆทุกท่านได้ฟังแล้วก็ นึกตามนะครับว่าสิ่งที่ผมได้อธิบายเนี่ยมันเป็นกฎเกณฑ์เป็นเงื่อนไขของ astrology หรือโหราศาสตร์ทั้งสิ้นนะครับก็วันนี้นะครับขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับมีโอกาสเดี๋ยวเราจะมาพบกันอีกในครั้ง ต่อๆไปนะครับวันนี้สวัสดีครับ